เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 กระทรวงศึกษาธิการได้มีการโอนกิจการ อำนาจหน้าที่ ทรัพย์สิน งบประมาณ และภาระผูกพันทั้งปวง ระหว่างสำนักงานกศน. ให้กรมส่งเสริมการเรียนรู้ในการยกระดับจากสำนักงานกศน. สู่การเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้ พุทธศักราช 2566 ซึ่งมีหน้าที่จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ โดยคำนึงถึงความหลากหลายและความต้องการของผู้เรียน และเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยมีโอกาสเรียนรู้ และเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึง เท่าเทียม และเป็นธรรม โดยไม่เลือกปฏิบัติ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยนาท ขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ เรียนได้ทุกที่ ทุกเวลา เรียนฟรี มีงานทำ ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีระบบหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ โดยผู้เรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย เพื่อสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา โดยสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยนาท จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยการจัดการศึกษา 3 รูปแบบดังนี้ 1. การศึกษาขั้นพื้นฐาน สถานศึกษาดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ให้กับผู้เรียนทั้ง 3 ระดับ โดยสถานศึกษาจัดการเรียนการสอนผ่านแพลตฟอร์มการเรียนรู้ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้เรียน เช่น เว็บไซต์ของสถานศึกษาสำหรับการจัดการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบการเรียนรู้รูปแบบใหม่ AICD Model ผ่านระบบออนไลน์ของสกร.อำเภอหันคา และแพลตฟอร์มการเรียนรู้ NM Smart Model ของสกร.อำเภอหนองมะโมง เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ตรงตามความต้องการและเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง 2. การศึกษาต่อเนื่อง สถานศึกษาดำเนินการจัดการศึกษาด้านอาชีพ ผ่านโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน เพื่อการมีงานทำ สอดคล้องกับความต้องการและศักยภาพของแต่ละพื้นที่ โดยจัดกิจกรรมกลุ่มสนใจ หลักสูตรระยะสั้น ไม่เกิน 30 ชั่วโมง กิจกรรมรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป และ 1 อำเภอ 1 อาชีพ นอกจากนี้ยังได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อให้ประชาชนและผู้เรียนมีทักษะที่จำเป็นในการดำเนินชีวิตในสังคมปัจจุบันได้อย่างมีความสุข โดยการอบรมให้ความรู้ความเข้าใจในด้านหลักประชาธิปไตย ด้านการมีส่วนร่วมทางการเมืองการปกครอง ด้านการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้านการดูแลสุขภาพอนามัย ด้านคุณธรรมจริยธรรม และสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม และด้านครอบครัว สถานศึกษาดำเนินการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการเกษตรที่พึ่งพาตนเอง มีความรู้ ทักษะ และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และสถานศึกษาจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชนในพื้นที่ทุกอำเภอ ทุกตำบล โดยใช้หลักสูตรและจัดกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการ ในรูปแบบของการฝึกอบรม การจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จิตอาสา การสร้างชุมชนนักปฏิบัติ และรูปแบบอื่นๆที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายและบริบทของชุมชนในแต่ละพื้นที่ 3. การศึกษาตามอัธยาศัย สถานศึกษาดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยดำเนินการพัฒนาห้องสมุดให้มีชีวิต ตอบรับกับกระแสเปลี่ยนแปลงนำไปสู่การพัฒนาและการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ได้อย่างแท้จริง เพื่อให้เด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไป มีนิสัยรักการอ่านและแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง และสามารถนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาค้นคว้าไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม การขับเคลื่อนนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ การพัฒนาระบบการแนะแนวการเรียนและเป้าหมายชีวิตให้เป็นรูปธรรม สถานศึกษามีศูนย์แนะแนวผู้เรียนให้คำปรึกษาใน3ด้าน คือ ด้านการศึกษา ด้านอาชีพ ด้านส่วนตัวและสังคม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้น มีการลงพื้นที่เยี่ยมบ้าน จัดทำแบบบันทึกผู้เรียนเป็นรายบุคคลให้กับนักศึกษาทุกคน สถานศึกษามีการประชาสัมพันธ์การเปิดรับสมัครเข้าเรียนในภาคเรียนที่ 1 ปี 2567 มีการแนะแนวการศึกษาให้กับผู้เรียนผ่านกิจกรรมปฐมนิเทศ เพื่อให้ผู้เรียนได้ค้นพบแนวทางการเรียนที่เหมาะสมตามความถนัดของตนเอง และสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยนาท ได้จัดทำโครงการประชาสัมพันธ์งานส่งเสริมการเรียนรู้ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดชัยนาท เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ในรูปแบบนวัตกรรมเทคโนโลยีแบบผสมผสานความเป็นไทย เสริมสร้างภาพลักษณ์ความก้าวหน้า ในผลงานทั้งด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย
สกรวันนี้ ต่างยินดี พร้อมใจจะให้โอกาส ช่วยสอนช่วยสั่ง ให้ความหวังพลังของชาติ คนไทยไม่สิ้นสิ้นศาสตร์ เพื่อชัยนาทสมดังใจ คอย